ห้าราศีมีเกณฑ์การเงินอู้ฟู่มากๆ การเงินอู้ฟู่ในที่นี้คืออะไรคะ เราจะมาเริ่มกันเลยจากชาวราศีแรกค่ะ คือชาวราศีกุม ชาวราศีกุมใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์เอ่ย มีหน้าร้านโดยตรง ขายอาหงขายอาหาร ขายเสื้อผ้าทุกอย่างเลยนะที่เกี่ยวกับการค้าขาย มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้ออเดอร์จะปังมาก ออเดอร์จะดีมาก แต่อยากให้เพิ่มเรื่องของการโปรโมทนะคะ ยิง ad เยอะๆ แล้วก็ทำพวกโปรโมชั่นที่น่าสนใจ ลองทำดูนะคะ รับรองว่ายอดขายจะดีกว่าเดิม จากที่มันจะดีอยู่แล้วอ่ะ มันจะดีกว่าเดิมแน่นอน ต่อไปค่ะ ชาวราศีมีนนั่นเอง ชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์นะ ใครที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับอสังหา เกี่ยวกับนายหน้า เกี่ยวกับงานที่รับมาขายไปหรือเป็นตัวแทนต่างๆ ช่วงนี้ดีมาก พยายามขยันออกไปเจอลูกค้า ติดต่อลูกค้าตามงานลูกค้าเยอะๆนะคะ มีเกณฑ์ปิดยอดได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเกณฑ์มี connection ใหม่เข้ามาด้วย เป็น connection ที่ดีนะ เก็บไว้นะคะ เขาจะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานการเงินเราได้ดีมาก เผลอๆบางคนได้ลูกค้ารายใหญ่ด้วย เออ บางคนขายคอนโดได้ค่าคอมมาเยอะมาก อ่ะก็ลองดูนะคะ ต่อไปจ้า ชาวราศีพฤษภนั่นเอง ชาวพฤษภจ้า ถ้าเกิดว่าใครนะ ที่ทำงานบริษัท เออ งานสายบริษัทเนาะ หรือเป็นงานราชการเอ่ยก็ดี จริงๆต้องบอกว่ามันไม่มีปัญหาเลยนะ คือมันก็มีความมั่นคงของมันแน่นอน แต่เรามีเกณฑ์ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะสนใจรับจ็อบเสริมงานเสริม ช่วงนี้ดีทำเลย เผลอๆนะ จ็อบเสริมงานเสริมนั้นน่ะ จะมาเป็นรายได้หลักอีกทางหนึ่งของเราด้วย ก็เรียกได้ว่ามีเงินเข้ามามากกว่า สอง ช่องทางแน่นอนนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะได้เงินมาจากคนใกล้ตัว ต้องเรียกว่า connection ล้วนๆเลย อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ค่ะ นำเงินมาให้ หรือบางคนมีการชวนไปทำงาน อ่ะ อยากจะบอกว่ารักษาโอกาสและคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ เพราะโอกาสเงินล้านที่จะเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้มีบ่อยๆ โอเค ต่อไปค่ะ ชาวราศีธนูนั่นเอง ชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์มากๆเลยที่จะได้เงิน ได้เงินจากอะไร ได้เงินจากดวงเสน่หาของเรานั่นเองค่ะ ใครที่ทำงานอินฟู ทำนายแบบนางแบบ หรืองานที่เราจะต้องใช้วาจาในการพบเจอกับผู้คน หรือว่าอาจจะใช้เสน่ห์ของเราด้วย ช่วงนี้ดี ดีมากๆ พยายามดูแลสุขภาพ ดูแลใส่ใจการแต่งตัวตัวเองนะคะ รับรองว่ายิ่งสวยยิ่งปัง ยิ่งหล่อยิ่งดูดี เงินจะยิ่งเข้ามาแน่นอน อันนี้ก็คือ ห้า ราศีนะคะ ที่การเงินกำลังจะอู้ฟู่เลยแหละ อ่ะ บอกทริคไปแล้วด้วย ยังไงก็ไปทำตามกันนะคะ